สวัสดีครับวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็เป็นล้อ แบบคลาสสิกนะครับ สี โครเมียม ชื่อรุ่นของของเขาก็คือคลาสสิก สิบ Hole นะครับก็คือ คลาสสิกแล้วก็จะมีรูนะครับอยู่ สิบรูนะครับตรงหน้า หน้ากระทะนะครับ ครับ ก็ อันนี้ราคาก็คือสี่ล้อ สี่สามเก้าศูนย์นะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ สี่ล้อนะครับ ล้อบนนี้ผมเอาเตรียมมาไว้ รีวิวนะครับ นี่ก็เป็น ล้อของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่ามัน มีอะไรมาให้บ้างนะครับล้อรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่า ของเขาให้อะไรมาบ้างนะครับใน ตัวล้อรุ่นนี้นะครับ ก็มันจะแบ่งกันเป็นทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฝาล็อกด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวยึดดุมนะครับซึ่งผมไม่ได้แกะมาเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เครื่องมือนี้มาอันนี้มันเป็นน็อตขนาด หนึ่งจุดหก นะครับคูณห้านะครับเล็กๆเนี่ยหกตัวเอ้ยห้าตัวนะครับ ไม่ได้ให้มานะครับ แต่ว่า อาร์ ซี โฟร์ เขาก็จะมีชุดเครื่องมือขายนะครับ เป็น เป็นบล็อกเล็กๆนะครับ มีอยู่สี่ตัวในหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเอามา insert ให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยความกว้างของมันก็คือยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกมิลนะครับนี้ แล้วก็ วิธีประกอบก็คืออย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แค่นี้เองนะครับแล้วก็ใช้น็อตขนาด เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มีมาให้หกตัวนะครับ ก็หมุนข้างหลังนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงรูรูตรงกลางเนี่ย รูตรงกลางเนี่ยเผื่อใครจะไปใส่ รถรุ่นไหนก็จะได้รู้มัน รูตรงกลางเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ ห้าจุดสอง มิลนะครับตรงกลางนะครับเนี่ยตรงกลางนี้ นี่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็ตัวน็อตนี่ก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์สองนะครับ และที่ เป็นพิเศษก็คือตัว hub นะครับ ตัว hub สีแดงนะฮะหน้าสีแดงหลังสีดำมีมาให้ด้วยนะครับใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้อ่าสวยงามนะครับนี่คือหน้านะครับ แล้วก็หลัง หลังก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ พอมีมาให้แล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวเครื่องมือในการไขล้อมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นรูเล็กๆนะครับหกรูนะครับถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะไขได้เพราะว่ามันเสมอเลยนะครับ มันเสมอหน้ากับตัว ตัวดุม ที่ติดมาอยู่กระทะนะฮะไม่สามารถจะไขได้เพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องมือพิเศษไขนะครับ ไขล็อกเพราะว่าด้านในนี้เนี่ย มันจะเป็น ตัวล็อกนัทนะครับไว้สำหรับล็อกกับแกนล้อนะครับ ยังไงตัวนี้ก็ต้องใช้นะครับมือใช้ไขไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อย่าหายนะครับหายก็มีต้องต้องสั่งซื้อนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือวัสดุของมันก็คือจะเป็นอลูนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็คือเป็นสิบรูนะครับ สิบรูเล็กๆเล็กๆนะครับ ก็ สวยงามนะครับเป็นล้อที่แบบว่าเป็นมีความคลาสสิกนะครับมีดุมยื่นๆมาอย่างนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นออฟเซ็ต หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด มิลก็วิธีใส่ น็อตแล้วก็ แบบนี้ ก็เวลาใส่ ล้อบีทล็อกแล้วก็เอาตัวแหวนกลางเนี่ยใส่เข้าไปในยางนะครับแล้วก็เอาตัว แหวนด้านด้านหลังเนี่ยกับด้านหน้าก็บีบยางไว้ยางก็จะอยู่ตรงช่วงระหว่างในสองฝั่งนี้นะครับแล้วก็บีบเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตนะครับ เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ครับ สวยงามนะครับหนึ่งแพ็คมีอยู่สี่ล้อนะครับ สำหรับท่านที่มีล้อ ยาง หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับก็คือรหัสของมึงคือ Z W ศูนย์ สอง เก้า หก นะครับ Classic สิบ Hole นะครับก็คือ ตัว แผ่นหน้านี้มีสิบล้อไอ้สิบรูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ชมกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับล้อ ขนาด หนึ่งจุดเก้า ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ หนึ่งแพ็คมีสี่ล้อเลยนะครับ สี่สามเก้าศูนย์ นะครับ ก็ แล้วก็มีตัววันนี้เนี่ย วันที่หนึ่งนะครับจริงๆตัวกฎกติกาเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือเมื่อ เมื่อเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันฮอลโลวีนของเขานะครับก็คือเป็น กติกาชื่อ SOCA นะครับ SOCA SOCA Rules นะครับอันนี้มี สี่สิบ หน้านะครับ เป็นกติกาสำหรับการแข่งรถสเกลนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ผมก็อ่านคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็ หลักๆเนี่ยผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะคล้ายๆคล้ายๆของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยเท่าเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีตัว ขนาดยางนะครับ ขนาดยางของ อันนี้มีมันจะมีอยู่สามคลาสนะครับ ถ้าเป็นคลาสหนึ่งนะครับ ขนาดยางก็คือ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกจุดสี่ นะครับ ถ้าเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาให้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหก ถ้วนนะครับ แต่ว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เป็น หนึ่งร้อยหกจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ แล้วก็คลาสสองนะครับ คลาสสองก็ยางที่จะลงในคลาสสองก็คือ อย่างน้อยก็คือ หนึ่งร้อยหกจุดหกแปด ถึง ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด นะครับสำหรับคลาสสองเนี่ยสำหรับตัวปีกติกาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยให้ยางของคลาสสองเนี่ยสูงได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าของปีใหม่เนี่ยของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็ให้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด เพราะว่าก็มียางหลายรุ่นนะครับ ของอย่างเช่นโปรไลน์เนี่ย โปรไลน์ตัว เค เอ็กซ์ เนี่ยครับ เค เอ็กซ์ ก็ ความสูงก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัว มีตัว ของ โปรไลน์ตัว อะไรนะ Swamper นะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็คลาสสามนะคลาสสามก็ยางไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยปีหน้าเราไม่มีแข่งคลาสสามนะครับ เรามีเป็น open เลยนะครับ ตัวสามเนี่ย ของเราก็จะมีปีหน้าของมีคลาสศูนย์คลาสหนึ่งคลาสสองนะครับ แล้วก็ open มีสี่รุ่นนะครับคลาสศูนย์ก็ยางไม่เกินหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ย เอ่อต้องอยู่ใน อยู่ใน body นะครับ คือมองจากด้านบนเนี่ยต้องมองไม่เห็นยางนะครับ เห็นแก้มยางได้แต่ว่าเห็นดอกไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจสำหรับตัว ปี ซอก้าเนี่ยของกติกาซอก้าสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อีกอันหนึ่งเนี่ย ที่ ที่ผมเห็นเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนะ ซึ่งก็น่าจะใช่ก็คือตัวตัวยางนะครับ ตัวยางเนี่ย ถ้าตามรูปเนี่ยเขาจะ ในในปีเก่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เวลาเรามองมอง มอง body จากด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ย ยางเนี่ยเขาให้ยื่นออกมาเกิน body ได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ดูแล้วเนี่ยนี่จะเป็นอย่างนี้ สามารถยางเนี่ยสามารถอันนี้ดูตามนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมต้องไปแปลให้ชัดๆอีกทีอันนี้คุยกันคร่าวๆสำหรับวันแรกนะครับก็ดูแล้วเนี่ยตามรูปเนี่ยก็คือยางเนี่ยสามารถยื่นออกมานอก body ได้ เอ่อ ก็หมดเลยนะครับหมดเลยแต่ว่าจะยื่นห่างออกไปไม่ได้นะครับคือตัวด้านยางด้านในเนี่ย แก้มยางด้านในต้องอยู่ขอบพอดีขอบ body นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือบางทียางยื่นออกมามากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการผ่าน gate นะครับเพราะว่า gate เรากว้างแค่สิบเอ็ดมิลไอ้สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ก็ นี่ก็ซอก้าก็ เป็นกฎกติกาที่ นิยมใช้ในการแข่งขันกันทั่วโลกนะครับเราก็นำมาปรับใช้ในการแข่งขันของไทยนะครับ ก็ เอามาใช้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับบางอันก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเราก็ใช้กรรมการที่ เป็นกรรมการหน้าใหม่นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างสีสันในการเล่นนะครับก็สำหรับท่านที่ชอบ เอ่อการแข่งนะครับชอบมาการชอบ ชอบมา รวมตัวกันแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็มาดูรถที่แต่งสวยๆในวันแข่งเนี่ยก็เชิญได้เลยนะครับก็คือการแข่งของเราเนี่ยก็เป็นการแข่ง เออเหมือนกับว่าการรวมตัว meeting นะครับก็สำหรับท่านที่ อยากจะแข่ง ให้มีคะแนนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องซ้อมเยอะหน่อยแล้วก็ต้องศึกษากติกาให้มากๆหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ ที่หลักๆเนี่ย ที่เขาพูดขึ้นมาในในในตัวกติกาของ ของตัวซอก้าเนี่ยก็คือเขาบอกว่าการทำกติกาขึ้นมานะครับสำหรับการแข่งรถบังคับเนี่ย ก็เขาทำขึ้นมา ให้ ให้พยายามให้มีความชัดเจนมากที่สุดในการตัดสินว่ารถ แบบแบบไหนที่อยู่ในคลาสไหนนะครับแล้วก็ลักษณะแบบไหนที่ได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลของการทำกติกาขึ้นมาเนี่ยหนึ่งก็หนึ่งก็คือเพื่อความสนุกนะครับสองเขาบอกว่าเขาไม่ไม่สามารถที่จะเขียนกติกาให้ครอบคลุมเป๊ะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่า หลุดรอดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าการเล่นรถสเกลมันก็เป็นการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ ระบบ ระบบเอ่อ เรียกระบบเกียรติศักดิ์นะครับถ้าถ้าทหารพูดเรียกระบบระบบเกียรติศักดิ์หรือว่าระบบสปิริตเนี่ยระบบสปิริตในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เวลาการแข่งเนี่ยก็ถือว่าเราก็มาร่วมสนุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่แบบว่าทำตามกฎได้ก็ทำตามไปนะครับไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องมาหาแบบมุมเหลี่ยมแบบว่า เอ่อช่องว่างเหมือนกับช่องว่างของกฎหมายในการที่จะเราจะ ทำให้รถของเราให้มีความได้เปรียบเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็เขาบอกเขาบอกว่าเราก็ทำเขาไม่สามารถที่จะเขียนกติกาขึ้นมาครอบคลุมถึงขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเล่นคนที่มาแข่งเนี่ยก็ ก็ถือว่าเรามาสนุกสนุกกันนะครับก็อย่าไป ซีเรียสบ้างมากนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ ต้องการ แข่งมีคะแนนในการมีเป็นผู้ชนะเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างในการ ไปสู่จุดนั้นนะครับอย่างเช่นหนึ่งก็คือเราก็ต้องอาจจะต้องรู้ว่าหนึ่งกติกาเนี่ย เราก็ต้องค่อนข้างแม่นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูกติกาให้ชัดเจนนะฮะนอกจากนี้นะเดี๋ยวผมเองผมจะแปลเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็เข้าไปดูใน Facebook นะครับชื่อ Sorrca นะครับ S O R R C A นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็ไปถามเขาใน Facebook ได้เลยว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นยังไงไงแล้วเราก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเพื่อนแล้วก็หรือว่าเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะครับเราก็ได้รู้ว่าเออไหนๆเราเล่นรถสเกลแล้วเนี่ยก็มีกฎกติกาที่ที่ทั่วโลกยอมรับเนี่ยเราก็เอามาปรับใช้นะครับเพื่อความสนุกแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับท่านที่ ที่ชอบการแข่งนะครับก็ไปศึกษาดูได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยให้ให้ดูอีกทีนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามนะครับก็มี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ ผมนะครับ เอช ดี Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะมีขึ้นให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ